ท่านไหนที่สนใจที่ดิน อยากได้ที่ดินทำบ้านสวนทำโกดังขุดโคกหนองนา หรือจะทำแบ่งแปลงขายซื้อเพื่ออนาคต วันนี้โมเมมีที่ดินมาแนะนำอยู่ด้านนี้เลย มีทั้งหมด 4 แปลงขนาด 2 ไร่ หน้ากว้าง 35 เมตร ส่วนความลึกประมาณ 90 เมตร โดยประมาณนะคะ ที่ดินจะหันหน้าทิศใต้ ติดถนนสาธารณะแบบนี้เลยค่ะ ตอนนี้ยังเป็นถนน ดินปนลูกรังนะคะ เดี๋ยวทางเจ้าของนะคะ จะลงลูกรังให้ทั้งหมดเลย กว้างประมาณ 8 เมตร ถนนสาธารณะตรงนี้นะคะ ที่ดินของเราจะอยู่ใกล้คลองแอน ระหว่างคลอง 8 แล้วก็คลอง 7 ทางด้านนู้นค่ะ ตรงกลางก็จะเป็นคลองแอน เดี๋ยวโมเมจะพาทุกท่านไปชมตรงคลองแอนนะคะวันนี้เรามาอยู่ด้านท้ายแปลงของที่ดิน ตอนนี้ที่ดินของเรากำลังทำนาอยู่นะคะ ปล่อยให้ชาวนาทำนา เพื่อไม่ให้ที่ดินของเรารกร้างนะคะ การทำนานี่คือ ได้ผลประโยชน์ ทำให้ที่ดิน ไม่รก ถ้าลูกค้าซื้อที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็ถือว่าไม่ต้องทำอะไรมาก ที่ดินเป็นที่ดินนา ราคานะคะ ถูกมากๆเลย อยู่ที่ไร่ละ 1,100,000 บาท รวม 2 ไร่ก็อยู่ที่ 2,200,000 บาท รวมค่าภาษีค่าโอนให้ทุกอย่างเลยค่ะ น้ำประปาไฟฟ้าขอขยายเขตมานะคะ ก็ประมาณ 200 เมตร ถือว่าไม่ไกลเลยราคานี้ก็ถือว่าถูกมากๆเลยค่ะ ที่ดินสวยค่ะ ทางด้านนู้นก็จะเป็นวัดนะคะ จะเห็นไกลๆนู่นก็คือเป็นวัดศรีสโมสรค่ะ ตรงนู้นก็จะเป็น อยู่ระหว่างบึงบอนที่ 10 ค่ะ ทางด้านนู้นทางวัดนะคะ ทางด้านนู้นค่ะ ก็คือที่ดินแปลงนี้นะคะ มีข้อดีนะคะ อนาคตตรงข้ามฝั่งนู้นนะคะ คลอง 7ก็คือที่โมเมบอกว่าเป็นคลองแอน เดี๋ยวโมเมจะพาทุกท่านไปชมทางด้านนู้น ฝั่งด้านนู้นนะคะ อนาคตจะมีบ้านจัดสรรมาสร้างค่ะ ก็คือการพัฒนาก็ดี แล้วก็อยู่ห่างจากรังสิตนครนายก ประมาณ 3 กิโลเมตร ถือว่าไม่ไกล ห่างโลตัสบิ๊กซีใกล้มากๆเลย เดินทางเข้าออกได้หลายทางมากๆ จะไปทางด้านนี้ก็จะไปหนองเสือได้ค่ะ ทางด้านนี้ หนองเสือ ที่ดินของเราอยู่ ตำบลบึงบอน อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีอยู่คลอง 8 ฝั่งตะวันตกค่ะ ถ้าวิ่งทางคลอง 8 ก็จะอยู่ข้างๆกับสหการประมูลวิ่งเข้ามาเป็นบึงบอนที่ 20 นะคะ ถ้าเข้าทางคลอง 7 นะคะ วิ่งเลียบคลองแอนมา ก็จะถึงที่ดินของเราเลย ก็คือจะมีทางด้านนู้นจะมีสะพานก็คือข้ามสะพานมาแล้วก็วิ่งเลียบคลองแอนมานะคะ นี่คือให้ทุกท่านชมบรรยากาศด้านท้ายของแปลงที่ดิน ที่ดินของเรามีเพียง 4 แปลงเท่านั้น ถ้าซื้อติดทางด้านคลองแอนที่จะเห็น ต้นตาลนะคะ ตรงนู้นนะคะ ก็ด้านหน้า จะติด ถนนคลองแอนเลยค่ะ ตรงนู้นก็ราคา อีกหนึ่งราคานะคะ ตรงนู้นสามารถที่จะซื้อไว้สำหรับเก็งกำไรได้เลยค่ะ หรือจะทำแบ่งแปลงขายคือเหมาะมากๆเลยค่ะ ทางด้านตรงต้นตาลนะคะ ที่ดินของเราสังเกตง่ายมากๆ ก็คือจะเห็นต้นตาลทั้งหมด5ต้นค่ะ อันนี้คือที่ดินของเรา เดี๋ยวโมเมจะพาทุกท่านไปชมตรงถนนตรงคลองแอนตรงต้นตาลค่ะอันนี้เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศ ด้านท้ายของแปลงที่ดินก็ประมาณนี้ ที่ดินของเราเป็นที่ดินนา ที่ดินตรงนี้จะเป็นพื้นที่สีชมพูค่ะ เดี๋ยวไปชมตรงคลองแอนกันค่ะ อันนี้ก็คือเรามายืนอยู่ตรงคลองแอนนะคะ อันนี้ถนนสาธารณะตรงคลองแอน อันนี้ก็คือคลองแอน ฝั่งนู้นก็จะเป็นคลอง7ค่ะ ทางด้านนู้นก็จะเป็นถนนคอนกรีตเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวฝั่งทางด้านนู้นนะคะที่อย่างที่โมเมเกริ่นไปในคลิปนะคะ ก็จะมีบ้านจัดสรรนะคะ ก็คืออนาคต นู่นก็คือวัด ศรีสโมสร บรรยากาศที่นี่ดีมากค่ะ ก็ซื้อที่ดินก็ต้องรอการพัฒนาค่ะ อย่างที่โมเมบอกคือ แปลงนี้เป็นแปลงแรก จะได้ประโยชน์ตรงถนนเลยติดถนนเลย แล้วก็อยู่ใกล้น้ำด้วย เราสามารถที่จะแบ่งแปลงขายได้ ก็คือถ้าแบ่ง แปลงซื้อถ้าซื้อแปลงนี้นะคะ หน้ากว้าง ถ้าติดถนนสาธารณะทางด้านทิศใต้นะคะ ก็อยู่ที่ 35 ความลึก 90 ก็แบ่งแปลงได้ประมาณ 4-5 แปลงเลย ขนาด2ไร่เศษๆนะคะ แปลงแรกก็จะ 2 ไร่กว่าๆนิดนึง ราคาก็ จะสูงกว่าแปลงด้านใน ด้านในก็อยู่ที่2.2 ล้าน ส่วนแปลง ทางนี้ก็จะสูงกว่านิดนึง แต่ก็ไม่ได้สูงกันมากเท่าไหร่ค่ะ ที่ดินสวยค่ะ ถ้าซื้อ เอาไว้แบ่งแปลงขายนี่คือสวยมากๆเลยแปลงแรกคือได้ประโยชน์ที่ถนนสาธารณะตรงนี้เลย ทางด้านในก็ จะทำโคกหนองนาทำบ้านสวน คือทำได้ ตามสไตล์ของลูกค้าเลยค่ะ อันนี้คือคลองแอน ถนนด้านคลองแอน ทางนี้ก็จะถ้าหันทางถนนทางด้านนี้ก็จะเป็นทิศตะวันตกค่ะ ก็จะได้ไอน้ำ ของน้ำ ในคลองแอนเข้ามาค่ะ นี่คือที่โมเมยืนนี่คือบรรยากาศอากาศเย็นมากๆเลย บรรยากาศดีค่ะ ถ้าเราวิ่งมาจะมาดูที่ดินของเรานะคะ ให้สังเกตต้นตาลของเราค่ะ ในที่ดินตรงหน้าที่ดินก็จะมีต้นตาลประมาณ5ต้นตรงที่ดิน ถ้ามาจากคลอง7นะคะ วิ่งคลอง7ก็ข้ามสะพานทางด้านนู้นค่ะ ทางด้านนู้นนะคะ ข้ามมาแล้วก็ วิ่งเลียบคลองแอนมาเลยค่ะ ทางด้านนั้นก็จะเป็นบึงบอนที่ 20 ถ้าเข้าทางคลอง8นะคะ อย่างที่โมเมเกริ่นไป ถ้าลูกค้าสนใจสามารถเข้ามาชมที่ดินของเราได้ทุกวันเลย ที่ดินของเราสวยจริง ๆ ค่ะตอนนี้รอเจ้าของตัวจริงเข้ามาจับจองเป็นเจ้าของอยู่นะคะ ราคานี้ถือว่าถูกมากๆเลยค่ะ ให้ทุกท่านได้ชมบรรยากาศหน้าแปลงของที่ดินค่ะ แปลงแรกนี่คือสวยมากๆเลย แนะนำเลยค่ะ ซื้อเอาไว้ เก็งกำไร จะทำแบ่งแปลงขายคือเหมาะมากๆเลยแปลงนี้เลย ถ้าสนใจทักมาสอบถามรายละเอียดกับโมเมได้ทุกวันได้ตลอดเวลาเลยค่ะ เมย์ให้ข้อมูลได้ตลอดเวลาเลยสำหรับท่านที่สนใจนะคะ สำหรับวันนี้โมเมไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าว่าโมเมจะไปที่ไหน บ๊ายบายค่ะ